แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 29 ตุลาคม 2565 เราจะมาอัปเดตตารางเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ที่บอกว่าได้รับ 400 และ 500 บาท มีรายการอะไรบ้างนะคะ 1 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันแรกที่จะมีการโอนเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ให้กับผู้ถือบัตรจำนวน 13.45 ล้านรายนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาอัปเดตกันนะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือน 1 พฤศจิกายน 2565 มีรายการโอนเข้าดังนี้นะคะ วงเงินซื้อสินค้า 200 และ 300 บาท สำหรับกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทจะได้รับ 300 บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทจะได้รับ 200 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน เริ่มรอบใหม่ 25 ตุลาคมถึงธันวาคม 2565 นะคะ เงินค่ารถบขส 500 บาทต่อเดือน รถไฟ 500 บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า MRT BTS ARL และขสมก 500 บาทต่อเดือน รายการท้ายสุดจะเป็นสำหรับผู้ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ รายการของวันที่ 1 ของเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมได้นะคะ ไปต่อทุกวันที่ 18 ของเดือน เงินคืนค่าไฟฟ้าและเงินคืนค่าน้ำประปานะคะ ในส่วนของเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำไม่เกิน 315 บาท จะได้รับเงินคืนเข้าบัญชี 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเองนะคะ และรายการของวันที่ 18 ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ ท้ายสุดทุกวันที่ 22 ของเดือนนะคะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการนะคะ จะได้รับการโอนเงินเข้าบัตรทุกวันที่ 22 ของเดือน ในส่วนของเบี้ยผู้พิการก็จะโอนเข้าบัญชีที่ท่านได้แจ้งไว้ตั้งแต่แรก ตามเกณฑ์นะคะ 800 และ 1,000 บาท รายการของวันที่ 22 ของเดือนถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ นี่คือการอัปเดตตารางการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เดือนพฤศจิกายนวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ อัปเดตล่าสุด 29 ตุลาคม 2565